ระหว่างผมกับน้องบิวกิ้นนะครับแล้วก็เป็นการที่มีความสนุกสนานกันในระหว่างการถ่ายทำรายการแต่ถ้ามันทำให้รู้สึกว่ามันเกินเลยไปบ้างมันไม่สมควรอันนี้ผมก็ต้องขอโทษทุกคนเอาไว้ด้วยแล้วกันแต่จริงๆแล้วคนที่ผมจะต้องขอโทษที่สุดก็คือน้องบิวกิ้นนะครับทำเกินเลยไปอันนี้ใจและจริงใจมากๆครับก็ขอโทษน้องบิวกิ้นเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ อ้าวสวัสดีครับกันต์กันตถาวรนะครับขออนุญาตในการอัดคลิปแล้วกันเพราะว่าถ้าพิมพ์ก็น่าจะยาวนะฮะ น่าจะได้เห็น ตามข่าวกันแล้วนะครับในกรณีของรายการ Mask Singer 12 และผมในฐานะพิธีกรนะครับที่ได้มีภาพออกไปมีคลิปไปว่าทำการเหมือนจะกระโดด ถีบน้องบิวกิ้นในขณะที่ถอดหน้ากากนะฮะ อันนี้ก็ต้องขอแจ้งเอาไว้ด้วยแล้วกันว่าจริงๆแล้วจาก เนื้อแท้จากใจมันก็คือการเล่นกันระหว่างผมกับน้องบิวกิ้นนะครับแล้วก็เป็นการที่มีความสนุกสนานกันในระหว่างการถ่ายทำรายการนะครับแต่ถ้ามันทำให้รู้สึกว่ามันเกินเลยไปบ้างหรือว่ามันไม่สมควรอันนี้ผมก็ต้องขอโทษทุกคนเอาไว้ด้วยแล้วกันแต่จริงๆแล้วคนที่ผมจะต้องขอโทษที่สุดก็คือน้องบิวกิ้นนะครับถ้าทำเกินเลยไปอันนี้จากใจและจริงใจมากๆครับก็ขอโทษน้องบิวกิ้นเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ซึ่งทุกคนก็น่าจะได้เห็นจากโพสต์ของน้องบิวกิ้นที่ได้ออกมาอธิบายแล้วนะครับว่าจริงๆแล้วคือมันไม่มีอะไร จากผมก็ตรงๆเหมือนกันครับก็มันไม่มีอะไรจริงๆครับซึ่งในการถ่ายทำรายการเราก็ได้ถ่ายทำกันอย่างสนุกสนานจนจบรายการก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นเราก็มีความสุขกันดีนะครับแต่ถ้ามัน เป็นประเด็นที่จะทำให้ทุกคนรู้สึกว่า มันเกินเลยไปหรือเปล่าในฐานะพิธีกรยังไงผมขออภัยเอาไว้ด้วยนะที่นี่แล้วกันนะครับในฐานะของส่วนตัวตัวผมเองก็คือกันต์กันตถาวรนะครับรวมไปถึงขอเป็นตัวแทนทีมงานด้วยแล้วกันในการ ขอโทษแล้วกันถ้ามันทำให้รู้สึกว่ามันเกินเลยไปนะครับในการถ่ายทำจริงๆแล้วมันคือการทำเพื่อความสนุกสนานแต่ถ้า มันทำให้รู้สึกว่ามันไม่สมควรแล้วก็มันไม่ควรจะถึงขนาดนั้นอันนี้ ขอโทษครับยอมรับผิด แบบลูกผู้ชายเลยนะครับขออภัยน้องบิวกิ้นเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ย้ำอีกหนึ่งครั้งครับว่าจริงๆแล้วในสิ่งที่เราได้เล่นกันครับมันมีหลายอย่างเหลือเกินที่เราเล่นกันเพื่อความสนุกสนานในระหว่างการถ่ายทำแต่ไม่ได้ถูกเอามา on air อยู่แล้วเพราะรู้ว่ามันคือความสนุกสนานระหว่างการถ่ายทำนะครับซึ่งภาพแล้วก็คลิปที่เห็นก็ไม่ได้ถูกนำมา on air อยู่แล้วนะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่ครับก็ต้องขออภัยน้องบิวกิ้นเอาไว้ด้วยแล้วก็ขอโทษทุกคนแล้วกันนะครับที่ทำให้ไม่สบายใจด้วยแล้วกันนะครับ จากใจกันต์กันตถาวรครับ